สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งนางนะคะ วันนี้กุ้งนางก็จะเกี่ยวข้าวนะคะ ก็เกี่ยวข้าวเนาะ นี่นะคะแดดร้อนมากเลยนะคะ คุณแม่เขาก็เตรียมนะคะ เตรียมแบบว่า รถเกี่ยวข้าวเขาไปเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะเอามา เทลงตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็ดูนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างเนาะนี่ อากาศก็ร้อนนะคะ ร้อนมากจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็รออยู่นะคะ ว่ารถเกี่ยวข้าว เขาเพิ่งไปเกี่ยวนะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่ไม่เยอะหรอกค่ะ ข้าวกุ้งนางมีนิดเดียวนะคะ เพราะว่าทำนิดเดียวเนาะ ทำเยอะก็ทำไม่ไหวนะคะ คุณแม่กุ้งนางเขาก็เตรียมนะคะ เตรียม แบบว่าเอาข้าวมาเทลงประมาณนี้แล้วนะคะ รถมาแล้วนะคะ
แต่มันมาขายมันก็เหลือเป็น
รถมาแล้ว แล้วก็ใส่รถแบบนี้นะคะ เอาใส่รถแบบนี้นะคะ เวลาเอาลงเขาจะเอาลงยังไง
แย่งที่ขายก่อนละ
ดูสิ
เข้าละกายแย่งบ่แม่เบิ่งก็เด้อ
เขาเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็ใส่รถแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วเขาก็จะเทลงให้เราตรงนี้เนาะ ดูนะคะว่าจะยังไง อยากไปเดินไปดูกันค่ะ แดดร้อนนะคะนี่ไงเขาเทลงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเขาเทลงแบบนี้แหละ นี่เลยนี่เลย เขาเทลงแบบนี้ เขาจะเดินไปไหน อ๋อเขาไปเอา เขาไปเอาเสียมนะคะ เขาไปเอาเสียมมา เอาเสียมมาทำไมดูก่อนนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อ๋อ เขาก็ไปเอามากวาดลงแบบนี้นะคะ กวาดข้าวลงแบบนี้
ท่านสูงไหมล่ะเลย
ดูนะคะว่า จะได้เยอะหรือเปล่าเนาะ
ตอนเราไม่รู้ ใช่นี่ก็ลบหน้าไปไว้ก็แน่
อันนี้ก็คือแบ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เก็บไว้ทานเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปขายนะคะคุณแม่พูดอย่างนั้นนะคะเมื่อกี้เนาะ
เนี่ย ให้แล้วก็ได้เครื่องเดียวแม่ลูกเนี่ย
อืม
เข้าใจเลย เข้าเข้าแล้วมันเจ็บแอว
อืม
ให้แล้วงามจะเห็น
ก็แบบนี้แหละนะคะ ก็ดูเรื่อยๆเนาะ นี่
ลูกก็เอาไปขายให้บ่รู้
เห็นไหม
เอาได้อย่างนี้ข้าเกี่ยว
รถเกี่ยวข้าวเขาเอาไปขายให้เราเลยนะคะ
มันก็ขายนี่ไม่ได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็ง่ายๆนะคะ
ข้าวงามอยู่เนาะ
ที่บ้านก็
ข้าว
แต่ก่อนก็เอาเคียวเกี่ยวข้าวนะเดี๋ยวนี้เขาใช้รถเกี่ยวกันหมดแล้วค่ะ
ข้าวเขาเกี่ยวอยู่แล้ว
อืม
ก็ก็ขึ้นไปตรงๆเลย ทราบบอก อืม ข้าวเจ้ามันก็ง่ายเลยกินข้าวบนหลาย กินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้า
อันนี้ก็เป็นข้าวสวยนะคะ
ดึงเงี้ยงมาเลยพี่ดึงเงี้ยง
บ้านกุ้งนางก็เรียกข้าวเจ้าเนาะ ถ้าแบบภาษากลางเขาก็จะเรียกว่าข้าวสวย ถ้าภาษาบ้านกุ้งนางก็จะเรียกหมู่บ้านกุ้งนางก็จะเรียก ข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะนี่แหละ
ข้าวก็มางามเนาะล่ะ
แม่แม่เจ้าการสีข้าวให้เจ๊นางไปนำเลยแหละเจ๊นางสีมาค่ะ บอบอข้าวเหนียวหันไหม
ฮะ
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวกะทิเออจะเอาข้าวจานเนี่ยมัน
เออเออนั่นแหละสีไว้เผื่อเราเลยละเราสีมามือใดละเจ๊นางค่ะ
นี่เดี๋ยวละเดี๋ยว
เพิ่นเอาขึ้นไปแล้วเพิ่นเอาทิ่มลง
นี่ค่ะ ก็จะแบ่งให้เจ๊นางไปทานด้วยนะคะข้าวเหนียวนะคะเพราะว่า เจ๊นางเขาอยู่ในเมืองเขาก็ไม่ได้ทำนาเนาะ เขาก็มีนาเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้ทำเนาะ ให้ลูกให้หลานเขาทำแหละเจ๊นางนะ
เดี๋ยวก่อนกายเนี่ย ค่อยค่อยบางอย่างมันเหี่ยมาแล้วฮะเนี่ย เหี่ยมาแล้วมันเห็ด
อืม
เออ ที่บ้าหันเข้าหันเฮ็ดทุกเฮ็ดยากกว่าจะได้ เออ
อืม
ก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำ
เดี๋ยวเจ๊นางจะมาก็ จะเอาข้าวให้เจ๊นางไปกินด้วยเนาะ
อ้าวกระบะคือกันนะหมูก็ยังเป็นสัตว์บ่รู้เรื่องนะ
เพราะว่า
เขาก็ฆ่าอยู่หั่นเด้
มันก็หากินของมัน
ข้าวแบบว่า ข้าวใหม่เนาะ บ้านคุณนางเขาจะเรียกว่าเออ ข้าวใหม่เนาะค่ะเนาะ ข้าวใหม่มันไผอยากมันไผก็อยากกินเนาะข้าวใหม่เนาะ เก็บเกี่ยวมาใหม่ๆนะคะก็เป็นข้าวใหม่เนาะ ก็จะหอมอร่อยนะคะ รถดับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย กลับแล้ว เรากลับแล้ว กลับแล้วแหละ ไปแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะว่าได้เยอะหรือเปล่าเนาะ เนี่ยข้าวกุ้งนางก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะนี่ ได้ประมาณนี้แหละ เป็นข้าวเจ้านะคะหรือว่าข้าวสวยนั่นเองนะคะ เป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวสวยนั่นเองเนาะ แล้วเราก็จะเกลี่ยเกลี่ยนะคะเกลี่ยเกลี่ยให้มันกระจายกระจายเพื่อตากแดดนะคะ พอมันแห้งแล้วเราก็เก็บนะคะ เก็บใส่ยุ้งแบบนั้นนะคะเก็บใส่ยุ้งฉาง ตรงนั้นนะคะยุ้งฉางกุ้งนางก็อยู่ตรงนั้นนะคะเห็นไหม ประตูหน้าต่างแดงๆนะนะคะ นั่นแหละนี่ คุณแม่เขาก็จะกวาด กวาดแบบนี้ กวาด แล้วเขาก็จะเกลี่ยแล้วก็จะตากจนมันแห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้าวกุ้งนางก็จะได้ประมาณนี้แหละนะคะ อันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะแล้วก็มีข้าวเหนียวนะ เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้าวเจ้าเนาะ โอเคเดี๋ยว เกลี่ยเกลี่ยเรียบร้อยแล้วกุ้งนางจะ มาถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่ประมาณนี้นะคะนี่เห็นไหม นี่เลยนี่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะตากแดดแบบนี้นะคะตากให้มันแห้งเนาะ ตากมันแห้ง นี่นะคะ ตากให้มันแห้งเสร็จปุ๊บพอมันแห้งแล้วเราก็เก็บนะคะเก็บไว้ในยุ้งนะคะ ยุ้งฉางข้าวนะคะ กุ้งนางก็ต้องจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ